ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับกิจกรรมประวัติศาสตร์ของประเทศไทย Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะครับ วันนี้ Smart News ของเรานะครับก็มีคำแนะนำนะฮะจากนักปั่นหญิงท่านหนึ่งฮะที่มากด้วยประสบการณ์นะครับ จะมาให้คำแนะนำว่าถ้าจะปั่นจักรยานร่วมกับผู้อื่นนะฮะในจำนวนมากๆอย่างนี้ควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ไปพบกับคุณนริศราอินทวงษาครับ
สวัสดีค่ะ อูนริศราอินทวงษานะคะ หนึ่งในทีมนักปั่นจักรยานหญิงทีมแรกของประเทศไทย W2 ค่ะ วันนี้อุ้มมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom มาฝากค่ะ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
อูเชื่อได้ว่าครั้งนี้นะคะจะมีคนมาเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom เป็นอย่างมากค่ะ มารยาทในการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงถึงนะคะ นั่นก็คือคนที่ปั่นช้านะคะ ควรจะชิดอยู่ในเลนซ้ายค่ะ แล้วก็คนที่ปั่นที่ความเร็วสูงกว่านะคะ ควรจะปั่น อยู่ในเลนขวาค่ะ ถ้าปั่นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะไม่มีอุบัติเหตุในการเกี่ยวกันค่ะ
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว
การที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะเราก็จะโบกมือไปทางซ้ายค่ะ
การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
ส่วนการที่เลี้ยวขวานะคะเราก็จะโบกมือไปทางด้านขวาค่ะ
เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ถ้าหากมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะคะ เราก็จะบอกว่าระวังค่ะเราก็จะใช้วิธีโบกมือลงข้างล่างนะคะ
เธอ ใจ เรากับนก
ถ้าจะเบรกนะคะ ข้างหน้าก็จะใช้วิธีกำมือค่ะ
ฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักรยานไป ปั่นปั่นจักร
ค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับคนที่อยากปั่นจักรยานค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปั่นจักรยานอย่างปลอดภัย ในกิจกรรม Bike for Mom ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรายานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการปั่นจักรยานให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะวันที่ 16 สิงหาคม 2558 นะครับเมื่อวานนี้นะครับเราก็มีรายงานที่นำเสนอมารยาทในการปั่นจักรยานร่วมกับผู้อื่นนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปดูนะครับว่าเครื่องแต่งกายนะครับสำหรับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
การเดินทาง
หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ทราบถึงมารยาทในการปั่นจักรยานร่วมกับผู้อื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาดูกันที่เครื่องแต่งกายที่จำเป็น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยก่อนเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom กันค่ะ
และรักของเราก็ใหญ่
ในเรื่องการแต่งกายนะคะจักรยานจะคำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะคะโดยที่สำคัญที่สุดเลยอวัยวะที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือหมวกนะคะเราควรจะใส่สวมหมวกกันน็อกนะคะเพื่อป้องกันการกระแทกหรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดคำนึงนะคะ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือแว่นตาค่ะแว่นตาเนี่ยนอกจากจะช่วยกันลมแล้วยังกันฝุ่นที่อาจจะเข้าตาทำให้ระคายเคืองได้นะคะ ต่อไปก็คือ ถุงมือค่ะถุงมือเนี่ยนอกจากจะช่วยลดแรงกระแทกแล้วยังจะทำให้ เราป้องกันในฝ่ามือถ้าเกิดการล้มโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
โตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมอง
ค่ะการเลือกรองเท้านะคะเราควรจะเลือกรองเท้าที่คลุมมิดชิดทั้งเท้าค่ะแล้วก็ในส่วนของเชือกเนี่ยเราควรจะมัดให้แน่นแล้วก็อย่าให้ เชือกเนี่ยคลายออกมาเพราะอาจจะไปเกี่ยวกับตัวโซ่ได้นะคะ
รวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลม
และนี่คือเครื่องแต่งกายที่จำเป็นสำหรับการปั่นจักรยาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปั่นร่วมกับผู้อื่นในกิจกรรม Bike for Mom ก็ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยหากเกิดอุบัติเหตุนะคะ อย่างไรก็ตามหากทุกคนมีความระมัดระวังและปั่นอย่างถูกวิธี กิจกรรม Bike for Mom ครั้งนี้จะผ่านพ้นไปด้วยความปลอดภัยและสวยงามอย่างแน่นอนค่ะ
ที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา